บัดนี้วันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ หก ที่ข้าพเจ้านางสาวอวิกาหมวดชัง ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเรนสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเต ตัน จันตะลิเขวิมาเนทีเปรัฏเถจะคาเมตะรุวะนะคะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละถะละวิสะเมยะขะคันทัพ พนาคา ติฏฐตาสันติเกยังมุนิวะระวะจะนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สาธุ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สาธุ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณ คม นปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมุส สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย นุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทที่ห้า บทที่สิบ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมะภุมมานิวา ยานิวะอันตะลิกเขสัพเพวะภูตา สุมนาภวันตุอโถปิ สักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสามาทะสัพเพเมตตังกะโรธะ มานุสิยาปชายะทิวาจารัตโตจะหะรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขะ ถะอัปปะมันตา ยัง ยังกิจิวิตังอิทวา หุรังวาสะเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุชยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัชชะคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ยัม พุทธเสฏโฐ ปะริวัณณะยี สุจิง สะมาธิมานันตะริกัญญะมาหุ สะมาธินา เตนะ สะโม นะ วิชชะติ อิทัมปิ ธัมเม ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยา สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มะหัปผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทัฬเหนะ นิกกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิคะยะหะ ลัทธา มุทา นิพพุติง